สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ อ่า เป็นรูปแบบง่ายๆมาแนะนำค่ะ ดอกกุหลาบค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ สีชมพูสองนะคะ สีขาวสองค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปนะคะที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นนะคะเนี่ยค่ะ เอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเราก็จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวาพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีชมพูที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้ออกมาทางซ้ายค่ะดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะเส้นสุดท้ายค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะเอาเส้นนี้หลบมานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ทั้งหมดสี่มุมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มเส้นนะคะสีขาวค่ะ ต่อมานะคะเส้นที่สองค่ะพาดทับเส้นที่หนึ่งไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ ต่อมานะคะเส้นที่สี่ค่ะพาดทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะ เวลาจับปลายริบบิ้นให้กดลงไปต่ำๆถึงฐานเลยนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราจะทำนะคะเส้นแรกก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดเอาสามเส้นนี้หลบมาค่ะ นะคะให้ปลายริบบิ้นนะคะชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่างให้นำขึ้นไปด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดึงทีเดียวนะคะดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวานะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานค่ะนี่ค่ะ หรือว่าสอดลงไปนะคะที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ สอดออกมาแล้วปลายริบบิ้นอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ เอาเส้นสีขาวหลบก่อนนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายสอดขึ้นไปนะคะ หรือว่าเอาไปสอดตรงสีบานเย็นค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นให้กระชับนะคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ สอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบของแม่เหมียว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ